แล้วก็ผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราอยู่กับปืนเก่านะครับ เก่ามากด้วยนะครับ แล้วก็เป็นปืนเทพในยุคสมัยก่อนนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้คนก็ไม่เล่นกันแล้ว อ่า อาจจะมีคนเล่นอยู่นะครับ แต่น้อยนะครับ น้อยเลยนะครับ นั่นก็คือปืน P เก้าสิบ นั่นเองนะครับ ที่ผมถืออยู่ตอนนี้ อันนี้ ซีรีส์ที่ถืออยู่เป็นซีรีส์คิวปิกนะครับคิวปิกนะครับ ซีรีส์กามเทพเนาะเป็นซีรีส์ที่มาในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับ P เก้าสิบ เนี่ย เมื่อก่อนนะคนก็เล่นกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่แบบคนเทพเขาจะเล่นกันนะ คือพวกที่ชอบเล่นหัวเนี่ย P เก้าสิบ เป็นปืนที่ยิงหัวดีมาก แต่ยิงตัวได้แบบ ยิงตัวได้กากมากเหมือนกัน <laughs> คือถ้าเอาไปยิงตัวกว่ามันจะตายอ่ะมันนานมากครับ P เก้าสิบ แต่กลับกันถ้าเราเอาไปยิงหัวนะ เอาไปยิงหัวนี่ หัวมันแตกโบ๊ะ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 เลยครับมันโบ๊ะโบ๊ะเลยนะสำหรับ P เก้าสิบ นะครับผม ปัจจุบันเขาก็เล่นปืนอื่นกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็มี P เก้าสิบ ตัวใหม่มาเนาะอันนี้เข้ามานานละเป็น P เก้าสิบ Byte นะครับผมเนาะเป็น P เก้าสิบ ที่ปรับ status ใหม่ ทำให้ปืนนิ่งครับเป็น P เก้าสิบ ที่เข้าขั้นโกงเลยนะครับ คือนิ่งเลยแทบจะไม่ต้องคุมปืนอะไรมากครับ ยิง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 ไปเล็งให้โดนแค่นั้นเองเข้าหัวแล้วครับผมเนาะ ไปครับเดี๋ยวเราจะเอา P เก้าสิบ ไปเล่นกันนะครับผมเนาะไม่รู้ว่าณปัจจุบันนี้ P เก้าสิบ เอาไปเล่นจะรอดไหมนะแต่ไม่คิดคิดว่าไม่ไม่น่าจะรอดนะ <laughs> นะ ปืนมันไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยครับปืนมันแบบปืนมันเก่าแล้วเนาะน่าจะมี P เก้าสิบ เวอร์ชันสองอะไรเงี้ยเนาะแบบเวอร์ชันอัปเกรดให้มันทันสมัย โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับยิงบอทก็ประมาณนี้ครับถ้าเรายิงหัวก็แตกแตกแตกนะ P เก้าสิบนะ P เก้าสิบ เป็นปืนที่เหมาะกันยิงหัวนะครับผม โอเคครับผมเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เล่น P เก้าสิบ ผมมองว่ายังไงก็ต้อง Free for all ใครยิงหัวลูกซอง จะพยายามยิงหัวได้มากที่สุดนะครับ P เก้าสิบ มันเป็นปืนที่ต้องยิงหัวถ้ายิงหัวโดนมันสะใจน่ะมันยิงหัวโดนมันสะใจนะ P เก้าสิบ เฮ้ย เฮ้ยไม่ทันอยู่ไหนเอ่ย ไม่โดนหัวโดนตัวไม่เป็นไร เตะหัวไป โอ้โหจะไม่ทัน หัวไป อุ้ย ยังไง P เก้าสิบ ยังไงก็ต้องเล่น Free for All นะ หัวไม่ได้กับตัวไปก่อนเนาะ เราไม่เกี่ยงเราไม่เกี่ยงแต่จะพยายามยิงหัวนะ เพราะว่ายิงหัวมัน มันนะ P เก้าสิบยิงหัวแล้วมันแบบสะใจดี เฮ้ยข้างหลังก็มีเดี๋ยวเดี๋ยว ผมพยายามจะไม่ยิงรัวมากนะไม่อยากให้มันดีดเลย เฮ้ย อุ้ยโดนหัวพอดี ยิงหน้าโดนหลัง โอ้ยกว่าจะโดน ดีแล้วล่ะ P เก้าสิบ น่ะที่ให้กระสุนเยอะ โชคร้ายมาก <laughs> เกิดมาเจอผมพอดี เอ้าใครยิงอ่ะ โอ้ยอือหืออยู่ไหนเนี่ย ไม่โดน เฮ้ย ไป ต้องเล็งดีๆ P เก้าสิบ นะ ไอ้แล้วก็ตาไม่ค่อยดีเลยสิ โอ้โหโดนตัว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ทันไม่ทันเติมเลือดก่อนอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา หน้าเด้ง โอ้โหไม่โดนหัวโดนตัวโอเคได้ได้ได้ไม่เป็นไร โอ้มันดี ดีดเลยดีดเลย โอ้โหไม่เห็น ไม่โดนหัวโดนตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ได้ <laughs> ใช้กระสุนเยอะนะผมอะใช้กระสุนเปลืองด้วย เมื่อก่อนนะถ้าเล่น P เก้าสิบ นะแล้วเจอหน้ากากเอเลี่ยนนะเป็นอะไรที่หัวร้อนมากอะมันมันยิงยากหน้ากากเอเลี่ยนอะ มันกลมๆมันมันสะท้อนมันสะท้อนอะมันมันยาก โอ้โห อ่ะตัวไปเลยไปตัวไปเลย เกือบตายเกือบตายเติมแล้วกันอย่าเพิ่งมานะ โอ้โหเยอะเยอะ ระเบิดไป โอ้โหแมทคิวอ่ะ อย่านั่งอย่านั่งมันยิงหัวยากเออ ผมไม่โดนหัว เฮ้ย เกิดใกล้เขาพอดีเลยนะเธอ เหลือห้า ไม่โดนหัวโถ่เอ้ยโอ้กระสุนหมด เฮ้ยเฮ้ยเกิดเกิดข้างหน้าพอดี ผมเลิกกันนะอย่าเพิ่ง โอ้หน้าเด้ง โอ้โหเซ็งหน้าเด้ง อือหือเกือบเกือบ ระเบิดไประเบิดไป หัวที่หนึ่งจะครบแล้ว เฮ้ยใจเย็นที่หนึ่งใจเย็นใจเย็นอีกตัวนึงโอ้โหที่หนึ่งใจเย็น ตัวหนึ่งที่หนึ่งใจเย็นนะ ไม่โดนหัวซะด้วย ไม่รู้จะยิงใครนะมันไม่โดนหัวเนี่ย free for all ต่อนะ ผมถ้าจะใส่ฉายาผิดนะดูทรง ผมใส่คุมสี่แล้วก็ใส่สไนสี่นะ ต้องค่อยๆเคาะนะ พี เก้าสิบ ให้มันโดนหัว โอ้โหสไนเลยเหรอพี่ โอ้โห คนยิงใครดิหน้าหลังมีหมดเนี่ย เติมเรื่องก่อนอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาโอเคได้คนนึง ไม่โดนไม่โดนไม่โดนหัว โอ้โหไม่โดน เออโดนสักที โอ้โห โอ้นี่เลือดน้อย อืมโดนโดน โอ้ โอ้โห ข้างหลังนี่ เคยโดนหัวครับเอ้ยไม่ทัน โอ้เกือบตายเหลือหน่อยเดียว ไม่หัวกับตัวไป พยายามจะยิงหัวนะแต่มันไม่ค่อยโดนว่ะ
Chain headshot.
อะไรมีตัวหนึ่ง
Chain headshot.
โอ้โหเกือบผมเกือบเกือบ มองละ อุ้ย โอ้โดนตัวโอเค เฮ้ย อยู่หลังเลย ยิงไม่โดนเป้าดีดไปดีดมา อืม มีดไปเลยเฮ้ยเอาเอาหน้าไม้ไปก่อนแล้วกันนะใส่กระสุนยังไม่ทันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยิงไม่โดนหัว ถ้าโดนหัวนี่เรียบร้อยแล้วนะมันยิงไม่โดนใครยิง
Headshot. Chain killer.
อันนี้ซากอันนี้ซาก อยู่นี่ตัวหนึ่งหรือเปล่ากำลังเกิด ฮ่อยิงไม่โดน เขาเล่นกันห้าสิบตัวนะอันนี้กำลังได้สามห้าอยู่ สามห้าสามร้อย โอ้โห ดีดเลยเป้ามันต้องวางเหมือนต้องวางเป้าไว้ประมาณ ประมาณต้นคอนะแล้วให้มันดีดโดนหัว
Double kill. Headshot.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเยอะเยอะเยอะ
Helmet protection.
เดี๋ยวเลิกกัน ใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุนกระสุนละแปดนัด ไม่ทัน
Helmet protection.
โอ้ยเกือบเกือบโดนมีดเหลา เอ้า
Headshot. Chain headshot.
อืมโดนไม่โดนหัว โอ้โดนแล้วหัว ดีกระสุนเยอะ ใช้แม็กละตัวไปเลยผมอะ
Chain headshot.
เอ้ยไม่
Helmet protection. Chain headshot.
โอ้เรียบร้อย ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย